ในพื้นที่ลุ่มน้ำสงคราม มีการทำประมงพื้นบ้าน และการแปรรูปปลา โดยวิธีการง่ายๆ เพื่อถนอมอาหาร เช่น การตากแห้ง การทำปลาร้า ปลาส้ม ในรูปแบบวิสาหกิจชุมชน แต่เมื่อพฤติกรรมผู้บริโภคมีความหลากหลายมากขึ้น จากวัตถุดิบชนิดเดิม วิธีการผลิตเดิม ทำอย่างไรจึงสามารถเพิ่มมูลค่าและผลิตได้อย่างต่อเนื่อง
เริ่มแรกเริ่มต้นจากปลา น้ำท่วมมามีปลาเยอะทำไงถึงเราจะขายปลาได้ เราจะไม่ทำแต่เฉพาะปลาร้าก็เลยคิดพากันคิดปลาที่มาเยอะนี่เข้าสู่ตลาดได้ เราก็เลยคิดค้นกันว่า เราต้องแปรรูปปลาตากแห้งเป็นปลาพื้นถิ่นของแม่น้ำสงครามค่ะ เป็นปลาที่เราใช้ประโยชน์ที่ปลามันค้างถิ่นอยู่ก็คือมีวังอนุรักษ์ มีความหลากหลายทางชีวภาพอย่างยั่งยืนนะคะ เพราะว่าแม่น้ำสงครามเรามันไม่มีสารเคมีในแม่น้ำนะคะ ปลาก็เลยอยู่ได้ ปลาตามฤดูกาลจะเป็นปลาเนื้ออ่อนนะคะ ส่วนปลาขาวสร้อยนะคะ เขาอาศัยอยู่ในวัง แล้วก็อยู่ในบุง ทีนี้เขาจะค้างวัง เขาจะไม่หนีจากแม่น้ำสงคราม เพราะว่าเขาอาศัยอยู่ในแม่น้ำสงครามโดยตรงนะคะ ตัวปลา ก็เลยทำให้กลุ่มเรานี่มีปลาตลอดทั้งปีนะคะ
โครงการพัฒนาและเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพ ภายใต้ BCG Model หรือโมเดลเศรษฐกิจสีเขียว โดยพัฒนาชุมชนจังหวัดนครพนม พามารู้จักอีกหนึ่งกลุ่มวิสาหกิจ ที่นำข้อได้เปรียบจากความหลากหลาย และอุดมสมบูรณ์ของต้นทุนธรรมชาติ มาสร้างผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพจากปลาได้อย่างสอดคล้องกับโมเดลเศรษฐกิจสีเขียว
พอได้เข้าอบรมนะคะ เราเพิ่มความรู้ทักษะที่ได้มานะคะ เริ่มหาความคิดที่เราทำไงเราถึงจะขยายปลาที่ตากแห้งขยายเป็นของดีของอำเภอศรีสงครามปลาดอกแก้วบ้านเรามีอยู่ประจำอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่เคยทำปลากรอบสามรสทีนี้พอเราได้ผ่านการอบรมนะคะก็เลยได้ปลากรอบสามรสนะคะปลาดอกแก้วจะมีทำเป็นปลาร้าเรายังไม่ทำเป็นอย่างนี้นะคะ พอได้อบรมมาแล้วก็เลยได้เพิ่มมูลค่าของปลาขึ้นมานะคะ ก็ได้ปลาสามรสเป็นรสชาติที่ในชุมชนเรายังไม่เคยทำลูกค้าเราเขาก็ชอบค่ะ
ความโดดเด่นของวัตถุดิบที่ใช้แปรรูป คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ปลากรอบสามรสตำรับนี้ มีรสชาติเข้มข้น กรอบอร่อยอย่างเหลือเชื่อ
จุดเด่นของเรามันจะมี สมุนไพรทอดใบมะกรูดทอดหัวหอมกระเทียมเจียวพริกแล้วก็มีเกลือนิดน้ำตาลทรายน้ำตาลปิ๊บน้ำมะขามเปียกผสมกันข้าวอร่อยมากค่ะที่แม่ไปขายที่ตลาด เช้าแม่จะมีแผงที่ตลาดศรีสงครามตอนเช้าตั้งแต่ตี 2 ถึงเที่ยง
แล้วก็จะเป็นตลาดต่างพื้นที่นิดหน่อยค่ะ ก็มีตลาดนัดโพนสวรรค์ค่ะ เพราะว่าที่โพนสวรรค์เขาจะไม่ได้อยู่ใกล้แหล่งน้ำเหมือนที่อำเภอของเรา แล้วก็จะไม่ค่อยมีปลาเยอะเหมือนเราอะค่ะ แล้วพอนี้เราไปขายลูกค้าก็เลยติดใจได้กินปลาของเราอะค่ะ
แม่ดารุณีบอกว่าลูกค้าต่างถิ่นล้วนติดใจในรสชาติปลากรอบสามรส คาดว่าจะสามารถทำรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือน สำหรับผลพลอยได้จากการผลิตของกลุ่ม แน่นอนว่าต้องเป็นเศษชิ้นส่วนที่ถูกตัดทิ้งอย่างหัวปลา ไส้ปลา ขี้ปลา ว่าแต่ทางกลุ่มนำไปหมุนเวียนใช้ประโยชน์ หรือสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างไรบ้าง
เศษเหลือหัวที่เราตัดทิ้ง แต่ก่อนเราทิ้งเฉยๆทิ้งไปทำปลาร้าทำน้ำหมักนะคะ ทีนี้หัวเราก็ตัดล้างให้สะอาด แล้วเราก็ไปตากให้แห้งนะคะ เราก็อบไฟให้มันหอมค่ะ แล้วก็เอาไปอบไฟอีก อบให้มันสุกทีนี้ อบให้มันสุกแล้วก็ตำเป็นน้ำพริกสมุนไพรนะคะ อร่อยมากค่ะ เกล็ดที่เราแค่อบเอาไปตากแดดขายได้อีกนะคะ เกล็ดปลาตากแห้งพ่อค้ามารับซื้อจากเราโลละ20 บาทนะคะ
หัวเชื้อปุ๋ยน้ำที่ได้จากการหมักไส้ปลาและขี้ปลา ถือเป็นของดีที่นำไปผสมน้ำรดพืชผัก และไรนาได้อย่างยอดเยี่ยม แม่ดารุณีบอกว่าต้นข้าวขึ้นงอกงามดีนัก พอใช้ปุ๋ยน้ำสูตรนี้
ขี้ปลาเราไม่ได้ทิ้งชิ้นส่วนของปลาเอาไปทำปุ๋ยหมักลดผักข้าวได้หมดงามข้าวก็งามผักก็งามเราแบ่งปันน้ำปุ๋ยหมักให้กับเพื่อนบ้านไปใช้ประโยชน์ลดผักลดข้าวนะคะ
จากแหล่งปลาธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ สู่การพัฒนาเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ ด้วยภูมิปัญญา ผสานนวัตกรรมการแปรรูปอย่างไม่ซับซ้อน ด้วยการใช้วัตถุดิบต้นทางที่ปลอดภัย กระบวนการผลิตที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นในชุมชน อีกทั้งยังจัดการกับส่วนเหลือการผลิตนำไปหมุนเวียนใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุด เป็นห่วงโซ่คุณค่าตามโมเดลเศรษฐกิจสีเขียวที่สอดคล้องกับบริบทชุมชน
ยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแปรรูปบ้านยางงอยของเราด้วยนะคะ มีสินค้าตัวใหม่ก็คือสินค้าปลาป่นค่ะ แล้วก็ปลาสามรสค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็มีเพจกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาบ้านยางงอยค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 093 ค่ะ 961 4290 ค่ะ ฝากด้วยนะคะ